ไข่ดาว ไข่ดาว ตื่นหรือยังฮะมาเที่ยวต่างจังหวัดอากาศดีต้องตื่นเช้าๆนะลูก สวัสดีครับ Foodwork วันนี้ผมพาน้องไข่ดาวนะครับมาเที่ยวโฮมสเตย์หาแรงบันดาลใจดีๆในการทำอาหารกันที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับมาเที่ยวที่นี่ทั้งทีนะครับก็อยากจะมาหาวัตถุดิบสดๆจากทะเลนะครับเอามาทำเป็นเมนูในแบบฉบับของ Foodwork กันซะหน่อยครับ เฮ้ยได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้ยตัวใหญ่ด้วยไข่ดาวไข่ดาวดูดูดูโอ้ยเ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 อ้ยยังดิ้นอยู่เลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เป็นไงลูกไข่ดาว เรามีปลากระพงกินแล้วได้ปลากระพงแล้วเดี๋ยววันนี้เราได้มีเมนูอร่อยๆจากปลากระพงทานแน่นอนครับ มาเที่ยวที่นี่ทั้งทีนะครับเดี๋ยวพี่เล็กเจ้าหน้าที่ประจำโฮมสเตย์นะครับจะพาผมไปจับปูกันครับ พี่เล็กเคยเห็นหมาว่ายน้ำไหม
เคยเห็นแต่หมาตกน้ำค่ะ
โอ้ยนี่ท่าไม้ตายลูกสาวผมนี่
ไข่ดาวว่ายเก่งไหมโชว์ว่ายน้ำเก่งมากโอ้ไข่ดาวว่ายจริงๆอ้าวเรือมาแล้ว
โชว์ นี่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  อ้าวเรือมาพอดีเลยขึ้นเรือเลย จังหวัดจันทบุรีนะครับเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกของประเทศไทยครับผมเป็นจังหวัดที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรทั้งในดินและก็ในน้ำครับสภาพภูมิประเทศนะครับนอกจากจะอำนวยต่อการทำการเกษตรแล้วบริเวณชายฝั่งเนี่ยก็ยังมีการทำประมงด้วยครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ทะเลนานาชนิดเลยครับ เราจะต้องนั่งเรือออกไปไกลไหมครับ
ไม่ไกลค่ะเราจะวางตรงร่องน้ำเป็นร่องที่เราขุดนะคะให้มันลึกหน่อยเพื่อที่จะวางรอบลงไปได้ถ้าติดกับต้นไม้เรารอบไปวางเนี่ยมันจะติดรากโกงกาง
อ๋อ
ค่ะ
บริเวณนี้เป็นน้ำอะไรครับ
เป็นน้ำเค็มเลยค่ะแถวนี้แล้วก็ในบริเวณนี้มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นนาธรรมชาติที่มีกุ้งหอยปูปลาหมดเลย
อ๋อ เป็นนาธรรมชาติแสดงว่าบริเวณนี้ต้องเป็นดินโคลนหมดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหนั่นอะไรอะครับ
เหยี่ยวค่ะเหยี่ยวแดงเขามากินเหยื่อค่ะ
เยอะมากเลยอะ
ค่ะน้องบุ๊คเคยเห็นเหยี่ยวแดงและสีดำๆเขาเรียกอะไรคะรู้ไหมเอ่ย
ลักษณะการบิน อีกาครับผม
อุ้ยที่นี่เขาเรียกเหยี่ยวดำค่ะ
อ๋อนี่เหยี่ยวดำ
ค่ะนี่
เขามาเองตามธรรมชาติใช่ไหมครับ
เขามาเองค่ะพอถึงเวลาเนี่ยเขาจะมาดูว่ามีอาหารให้เขากินไหม
เรา อาหารที่เอามาโยนนี่เป็นอาหารอะไรครับผม
ประเภทมันไก่หรือว่ามันหมูอย่างเงี้ยแหละค่ะ
โหผมไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนเลยพี่เล็กนี่มันเป็นร้อยตัวเลยนะพี่เขาสวยมาก
เวลาเขาเจออาหารนะคะเขาก็จะไปเรียกเพื่อนเขาเขามาดูก่อนนะคะเขาไม่ใช่มาเป็นฝูงทีเดียวนะคะ
อ๋อ แล้วเขาไปเรียกไงครับเขาใช้ 3G หรือว่าไลน์ไปคุยกันครับ
เขาใช้เสียงค่ะเขาใช้เสียงเรียกค่ะแล้วก็สายตาเขาเขาจะส่งเสียงเรียกพวกเขา
อ๋อใช้เสียงนะอ๋อ พี่เล็กผมเหมือนกับว่าผมได้ยินเหมือนคล้ายๆเสียงเด็กร้องอยู่ไกลๆนี่เป็นเสียงของเหยี่ยวหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะเขาเรียกพวกเขาอยู่เนี่ย
ลืมไปเลยครับว่าจริงๆเราจะมาวางรอบเนี่ยดักปู
ค่ะ
มัวแต่ดูเหยี่ยวอยู่ครับอ่ะ มาสอนวิธีใช้รอบกับผมดีกว่า หน้าตาแบบนี้เขาเรียกว่ารอบดักปู
ค่ะอันนี้เขาเรียกปลาเหยื่อนะคะ
อันนี้คือ
ใส่เหยื่อค่ะ
เหยื่อนี่ต้องเป็นปลาอะไรเอ่ย
ปลาอะไรก็ได้ค่ะบางทีเราจับมาได้จากที่เนี่ยนะคะ
จับมา
ตัวมันเล็ก
ตัวเล็กเราก็ไม่ไปทำอาหารเนาะเราก็มาใช้เป็นเหยื่อ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ลูกสาวผมร้อนครับดูความฉลาดของเขานะไปแอบอยู่ใต้ที่นั่งเพราะว่าไม่โดนแดดไง
อันนี้คือทุ่นเราเอาไว้เป็นที่สังเกตเป็นสัญลักษณ์ว่าเราจะดึงรอบ
อ๋อ เพื่อให้เรารู้ว่าเราโยนรอบไว้ตรงนี้
ถูกต้องพอโยนไปที่น้ำนะคะเขาก็จะได้กลิ่นคาวเขาก็จะเข้ามาในนี้ปุ๊บออกไม่ได้
อ๋อ ครับ มันจะออกมาไม่ได้
ค่ะ
ต้องโยนลงไปนานแค่ไหนครับ
ครึ่งวันเดี๋ยวตอนกลับเรามากู้กัน
แล้วตอนนี้เรารอเราจะทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราไปเด็ดใบกงกลางดีกว่าค่ะเพราะเวลาปูเนี่ยอยู่ในกำมังหลายๆตัวเนี่ยมันจะกัดกันค่ะก้ามมันจะหักเลย
แล้วใบกงกลางช่วยอะไรอะครับ
มันจะปิดบังก้ามไว้
เพื่อป้องกันไม่ให้ปูเขาหนีบกัน
ใช่
อันนี้เลยไหมครับพี่เล็ก
ใช่
ก็คือเด็ดมาทั้งกิ่งอย่างนี้เลยนะ
เด็ดมาเลยค่ะ
ต้นโกงกางนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นไม้ยืนต้นที่สามารถเจริญเติบโตได้ทั้งในน้ำเค็มแล้วก็น้ำกร่อยเลยครับซึ่งประโยชน์ของเขาเนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสามารถช่วยชะลอความเร็วลมและก็ป้องกันการกัดเซาะหน้าดินบริเวณชายฝั่งได้ครับนี่แหละครับเขาจึงมีการปลูกป่าชายเลนโดยที่ใช้ต้นโกงกางเพื่อเป็นการอนุรักษ์ชายฝั่งทะเลและก็เป็นแหล่งอนุบาลให้กับสัตว์น้ำต่างๆในบริเวณป่าชายเลนด้วยครับ
น้องบุ๊กเดี๋ยวเราไปกู้รอบกันน้อง เห็นไหมคะตรงนี้สัญลักษณ์ดึงเลยค่ะน้องบุ๊กดึงเลยดึงขึ้นเลย
อ๋อนี่คือดึงได้เลย จะมีไหมครับลุ้นหน่อยอ้าวไม่มีปูแล้วทำไมปลามันหายไปได้อะครับ
กินไปซะแล้วปูตัวนี้ฉลาดบางครั้งถ้าเราวางรอบไว้นานนะคะมันก็จะกินเหยื่อไปหมด
แล้วเขา ผมว่าเดี๋ยวอันต่อไปต้องได้แน่ๆพี่เล็กเชื่อผมเดี๋ยวดูนะ อุ้ยหนัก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  ไม่เป็นไรของอร่อยไม่เคยหามาได้ง่ายๆอยู่แล้ว
ปูที่ไม่มาเข้ารอบเราเนี่ยนะคะบางครั้งเขาก็จำศีลเขาไปขุดรูอยู่ค่ะ
แล้วเราจะจับเขาได้ไหม
เดี๋ยวสักพักหนึ่งหลังจากเรากู้รอบเสร็จเราจะไปจับปูที่รูเลย
เราต้องไปดู นี่เลยโอ้โหอันนี้คือปูกล้ามถูกไหมครับเพราะว่ากล้ามใหญ่มาก
ใช่ค่ะปูไข่เนี่ยจะเป็นแต่ตัวเมียแต่ตัวผู้เนี่ยมันเป็นปูเนื้ออยู่แล้วแต่ตัวเมียเนี่ยบางทีก็เป็นเนื้อด้วยมันมีไข่ไม่เต็มเนื้อมัน
ปูกล้ามก็คือปูทะเลเหมือนกันแต่หมายถึงกล้ามมันใหญ่ไงก็เลยเรียกว่าปูกล้ามแต่จริงแล้วคือปูชนิดเดียวกันอย่าเข้าใจผิดนะครับ
กินกล้าม ใช่ ใช่
เฮ้ยนี่ อันนี้เราจะดูยังไงตัวผู้ตัวเมียครับพี่
ดูที่ตะปิ้งเขาค่ะนี่ค่ะ
คือตัวเมียตะปิ้งเขาจะเป็นลูกมนมน
เป็นป้านๆ
ตัวผู้จะแหลมเห็นได้ชัดเจนเลย พี่เล็กบอกว่าปูตัวนี้คืออ่อนไปคือเล็กไปเราจะไม่ทานครับเราจะปล่อยเขากลับไปสู่ธรรมชาติเพื่อให้เขาได้เติบโตมากกว่านี้ บ๊ายบายปู โอเคงั้นเราซิ่งกลับไปขึ้นฝั่งกันเลยดีกว่าครับ
อ้าวไปเลยโชเฟอร์
พี่ไอ้ที่
เต็มที่ไว้
ขอแรงแรง เอ๊ะเดินมาตลอดทางผมเห็นต้นเนี้ยแล้วดูลูกมันดิเหมือนมะนาวเบี้ยวอ่ะมันคือต้นอะไรครับพี่เล็ก
อ๋อ ต้นนี้เป็นต้นลำแพนนะคะเป็นไม้ที่ขึ้นตามป่าชายเลนนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมดูว่าหน้าตาเหมือนลูกมะนาวแบบ โดนทับอ่ะใบก็คล้ายมะกรูดนะ
อ๋อค่ะ
คล้ายเลยอ่ะ
แต่ใบทานไม่ได้
อ้าวแสดงว่าลูกทานได้
ลูกทานได้ค่ะ
รสชาติมันเป็นยังไงครับผม
ลองทานค่ะน้องบุ๊คต้องทานเองพี่เล็กไม่บอก
คำพูด โอ้
เป็นไงคะ
โอ้เปรี้ยวนิดหน่อยอะพี่อยากให้ดูตา จะมีกลิ่นเหมือนดอกไม้นะแล้วก็รสชาติเปรี้ยวแบบพวกมาดันแต่น่าจะไปทำอาหารได้
โอ้โหรู้สึกว่ารำแพนเนี่ยเราไม่เคยที่จะเอาไปทำอะไรเลยนอกจากกวน
แต่ เดี๋ยวผมจะลองไปทำเอาไว้ในเมนูของผมดู
ไข่ดาวชิมสิ
<laughs> หนีเลยแสดงว่าเปรี้ยวแสดงว่าเปรี้ยวจริงหนีเลยเดินหนีเลยอ่ะ
นี่แล้ว
ทำไมมันถึงชื่อต้นลำแพนครับพี่เล็ก
เป็นต้นไม้ที่สมเด็จพระเทพท่านพระราชทานชื่อให้อะค่ะแล้วก็บอกว่าให้เป็นไม้อนุรักษ์ที่ป่าชายเลน
ใช่ ผมสังเกตจากรากเขาที่ช่วยพยุงดินอะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับ
ด้วยค่ะเพราะว่าต้นลำแพนจะมีรากที่จะชอนชัยไปทั่วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ดินไม่พังด้วย
ครับ ต้องบอกว่าต้นลำแพนนี่เป็นต้นที่มีประโยชน์มากจริง
ก็จะมีประโยชน์ตรงที่วันนี้คุณบุ๊กจะเอาไปทำอาหารให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ คือผมก็พยายามจะมองหาลูกสวยๆผมจะเอาไปทำเป็นอาหารในวันนี้ด้วยครับ นอกจากพี่เล็กจะพาผมมารู้จักกับต้นลำแพนเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับอีกหนึ่งความสนุกในการมาเที่ยวครั้งนี้คือว่าผมจะได้ล้วงสูตรเด็ดในการทำอาหารแบบชาวบ้านจากเจ๊อาครับเป็นเจ้าของโฮมสเตย์แห่งนี้แหละครับ นี่จะมาสอนผมทำอะไรอันนี้เป็น
วิธีการดองปูแสมนะคะ
นี่ปูแสมใช่ไหมครับวิธีการจับก็คือไงเลยครับ
ค่ะเนี้ยค่ะ ก็คือเอาไฟไปส่องจับช่วงกลางคืนนะค่ะช่วงกลางคืนนะคะ
อ๋อกลางคืนก็คือช่วงเวลาน้ำลงนะครับก็คือลุยไปจับได้เลย
ค่ะ ค่ะ
พอเอามาถึงก็มาแช่น้ำแข็งหรือน็อกน้ำแข็งไว้
มาน็อกน้ำแข็งอะค่ะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมาทำยังไงครับ
ก็เราจะมาดองกับน้ำปลานะคะก็
ก็คือสูตรปูเค็มเหมือนที่ไปทำส้มตำที่เราทานกันใช่ไหมครับ
สูตรปูเค็มค่ะ ค่ะ ใช่เลยค่ะ น้องบุ๊คเทน้ำปลาใส่ไปเลยนะคะ
อ๋อคือใช้ปูกับน้ำปลาแบบนี้เลย
ค่ะค่ะ ดองน้ำปลาดีเนี่ยค่ะ
ก็คือปูเนี่ยเอาไปทำความสะอาดมาแล้วแล้วก็มาน็อกในน้ำแข็ง
ค่ะล้างมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณ6 ชั่วโมงนะคะ ทานได้นะคะ ก็จะได้เนื้อปูที่หวานอร่อยไม่เค็มมาก อย่าให้ข้ามคืนนะคะ แล้วจะเค็มเกินนะคะอะไรเงี้ยค่ะ
แต่หลักๆนี่คือต้องปูต้องสดอีกอย่างนึงคือน้ำปลานะต้องเป็นน้ำปลาแท้นะครับน้ำปลาผสมอะไรอย่างนั้นไม่ได้นะ
ค่ะ น้ำปลาใช้น้ำปลาดี ค่ะ ค่ะ
ก็คือพอดองไว้6ชั่วโมงเนี่ยใช้ได้แต่ว่าเอาขึ้นมาจากน้ำปลาปุ๊บแล้วก็เก็บไว้ได้เลยใช่
ค่ะใช้ได้ ค่ะ ได้เลยค่ะ คุณทานไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นเก็บไว้ได้ค่ะ
อ๋อและระหว่างที่ดองนี่จำเป็นต้องไปเข้าตู้เย็นไหมหรือไว้ข้างนอกได้เลย
อ๋อไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องค่ะตั้งไว้อย่างนี้เลยค่ะค่ะ
ไว้แบบนี้ได้เลยนะครับ
เอาฝาปิดนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้วค่ะ เมนูนี้ทำอะไรดีคะ
เดี๋ยวผมจะทำเมนูตำกล้วยปูเค็มนะครับให้เจ๊อาได้ชิมฝีมือผมดูบ้าง เริ่มจากอันดับแรกครับกระเทียมไทยนะครับ 5-6 กลีบครับผมตามด้วยพริกครับตำกล้วยบางสูตรเนี่ยเขาจะใช้เป็นพริกแห้งก็มีนะครับแต่ว่าวันนี้ผมขอประยุกต์มาใช้พริกสดเพราะว่าที่นี่พวกวัตถุดิบสดๆเขาคุณภาพดีมากแล้วก็น่าทานมากครับ เมนูตำกล้วยนี่ก็เป็นเมนูที่มีอยู่แล้วทางภาคอีสานแต่ว่าจะมีหลายสูตรมากครับหลักๆของตำกล้วยนะครับจะต้องมีตะไคร้มาช่วยเพราะว่ากล้วยเนี่ยมันจะมีความฝาดเยอะครับผม เราจะโขลกพริกกับกระเทียมให้ละเอียดก่อนนะครับแล้วคราวนี้ผมก็จะซอยตะไคร้ลงไปตะไคร้เนี่ยคุณต้องซอยให้ละเอียดถ้าคุณหั่นเป็นท่อนใหญ่ๆนะครับเวลาคุณตำแล้วมันจะเป็นใยครับ ตามด้วยกล้วยของเราเลยครับกล้วยวันนี้เลือกใช้เป็นกล้วยตานีดิบนะครับเพราะว่าเนื้อเขาจะแน่นครับแล้วก็มีความมันอยู่ด้วยนอกจากความฝาดแล้วผมจะทำแบบมะละกอเลยครับแบบส้มตำให้เป็นเส้นเล็กๆเพื่อให้ทานง่ายมากขึ้นครับหรือจะหั่นเป็นแว่นอย่างนี้ก็ได้นะครับ พอเอากล้วยใส่ปุ๊บสิ่งที่คุณผู้ชมต้องรีบเลยนะครับคือ มะนาวครับเพราะว่าจะช่วยให้กล้วยไม่ดำครับผมผมใส่มะนาวลงไป1ลูกครับผมแล้วก็ตามด้วย น้ำปลานะครับแล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อย มะขามเปียกครับเราใช้ทั้งชิ้นเลยนะครับเราเอาไปตำรวมกับกล้วยแล้วก็จะทำให้กล้วยเนี่ยขาวน่าทานไม่ช้ำด้วยครับเพราะมะขามเปียกนี่ก็ช่วยได้นอกจากมะนาวแล้วใส่ลงไปหน่อยจะได้รสชาติเปรี้ยวแบบอมหวานนิดๆครับ แล้วก็จะใส่มะเขือลงไปนะครับคือมะเขือขื่นครับผม แล้วก็มะยมครับใส่ลงไปทั้งเม็ดแบบนี้เลยที่เด็ดของเราวันนี้ครับ ปูครับโอ้โห นี่แหละครับมันเขาคือปูของที่นี่นะครับเขาจะไม่เค็มจัดเมื่อกี้ผมเลยเติมน้ำปลาไปแต่ถ้าคุณผู้ชมไปซื้อปูตามท้องตลาดมาอาจจะต้องระวังเรื่องน้ำปลานิดนึงนะครับอาจจะเค็มเกินไปได้ อันนี้ผมตำแบบหยาบๆนะครับผมไม่อยากให้ปูเขาแหลกเกินไป เป็นไงครับเจ๊หน้าตาผ่านไหม
หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะเปรี้ยวนำจัดจ้านมากเลยค่ะ
แล้วมันเข้ากับกล้วยได้ดีไหมครับรสแบบนี้
ค่ะ ลบความเปื่อนไปได้เยอะเลยครับ
ตำกล้วยผมทานบ่อยแต่ปูเค็มที่ดองใหม่ๆสดๆแบบนี้นี่ครั้งแรกครับผม
ค่ะ ลองดูค่ะเนื้อหวานมากเลยนะคะ
เนื้อมันเย็นๆฉ่ำๆอะครับ
ค่ะแน่นมากเลยค่ะเนื้อ
ใช่แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยแม้แต่นิดเดียวไม่มีเลยครับโหสุดยอด
ค่ะ
เมื่อเช้าพี่เล็กบอกกับผมนะครับว่าถ้าผมเนี่ยอยากจะไปลุยโคลนจับปูเนี่ยครับจะต้องรอประมาณสัก5 โมงเย็นครับคือให้น้ำลดลงซะก่อนตอนนี้ครับผมเลยต้องหากิจกรรมสนุกๆมาฝึกสมองกับลูกสาวของผมซะหน่อยครับ ไข่ดาวรู้จักไหมนี่ลูกอะไร งง งั้นเดี๋ยวจะงงมากกว่านี้ถ้าพี่บุ๊กผ่าออกมา อันนี้ชื่อว่าลูกตะบูนครับผมคุณผู้ชมชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกมันด้วยชื่อเล่นว่าจิ๊กซอว์ทะเล พอได้ยินชื่อก็เลยอยากรู้ใช่ไหมครับว่าทำไมเขาเรียกว่าจิ๊กซอว์ทะเลเดี๋ยวผมทำให้ดู เราจะผ่าเขาแบ่งออกเป็น3ส่วนครับ ข้างในลูกเขาจะเป็นเหมือนตัวต่อจิ๊กซอว์แบบนี้ครับ เขาบอกว่าไม่ง่ายนะครับแต่ผมดูแล้วไม่น่ายากนะแค่เอามาต่อกันกี่ชิ้นเอง10ชิ้นยังไม่ถึงเลยครับคุณผู้ชมไข่ดาวช่วยหน่อยช่วยหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาชิ้นนี้มาประกบอันนี้นะ ขอถอนคำพูดครับมันไม่ง่ายขนาดนั้นน่ะมันต่อยากนะเนี่ย ช่วยกันต่อหน่อยสิ คือมันเป็นจิ๊กซอว์จริงครับเพราะว่าถ้าไม่ให้ชิ้นของมันจะนี่ถ้าไม่ให้ชิ้นของเขาจะประกบไม่ได้ผมประกบได้แล้วหนึ่งชิ้นนี่ แทนแทนเราทำสำเร็จแล้วดู โหสุดยอดเลยดูดิเท่มากเฮ้ย พอเลิก กว่าจะต่อได้ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าพี่เล็กบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปลุยโคลนจับปูจากในรูเลย
ใช่ค่ะ
ภารกิจพิชิตปู นี่คือรูปูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เฮ้ย
อายาอายาไปแล้ว
เฮ้ย คือผมต้องแหย่เพื่อให้มันหนีบใช่ไหมครับ
เกี่ยว
อ๋อต้องเกี่ยวตัวมันนะไม่ใช่ให้มันหนีบปูจะออกมา โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชม ได้แล้วครับปูไข่ของโปรดของผมเดี๋ยวจะกลับไปทำเป็นเมนูกันครับ อันนี้เป็นอาการเหมือนรถติดลมนะ เดี๋ยวเอารถมาลากมีสี่ขาเนาะปล่อยให้ติดลมไข่ดาวเร็วกลับแล้วเร็ว ไปลุยโคลนจับปูมานะครับใช้พลังงานเยอะขนาดนี้เห็นทีต้องมาหาเมนูอร่อยๆทานซะแล้วครับ เจ๊อาครับนี่เราจะทำเมนูอะไรครับนี่
ค่ะ ค่ะปูทะเลผัดผงกะหรี่นะคะเป็นปูไข่ค่ะ
ปูทะเล โอ้โหมันน่าทานสุดๆแต่ดูไข่ดิ
ค่ะ
เริ่มเลยดีกว่าครับเจ๊อา ใส่เป็นน้ำมันพืชครับแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปครับ
ใส่น้ำมันพืชนะคะ ค่ะ
ปูนี่เราไปนึ่งมาแล้วถูกไหมครับก็คือแล้วก็ไปนึ่งเลย
ค่ะนึ่งแล้วค่ะแต่ที่อื่นเขาอาจจะเป็นทอดน้ำมันนะคะมันมากค่ะ
อ๋อคือใช้นึ่งเอามันจะได้ไม่มันมาก
ตาลายตาลาย
ตาลายเป็นอะไรครับทำไมตาลายอะคะ เขินเหรอคะเอาแล้วเชฟมุดโต๊ะไปแล้วครับแล้วเราจะทำยังไงล่ะครับเจ๊
รอชิมค่ะ
นี่ เชฟใหญ่หายไปแล้วครับผม
เชฟใหญ่รอชิมค่ะ
อ่ะเร็วขึ้นมาดูเร็ว
เดี๋ยวรอกระเทียมเหลืองนิดนึงนะคะ
หอมไหมหอมไหม
อย่างเดียวค่ะ
ตอนนี้แค่กระเทียมเจียวก็หอมแล้วครับ
ค่ะ
โอ้โหผงกะหรี่เยอะมาก
ใส่ปูลงมาเลยนะคะ
ใส่น้ำไปนิดนึงนะครับ
ค่ะค่ะ
อาม่าทำเมนูอะไรอร่อยครับแบม เอา อันนี้ไม่คิดนานเนาะอย่าตอบว่าไข่เจียวหมูสับนะ <laughs> แบมอันนี้อาม่าใส่อะไรเอ่ยรู้จักไหมพริกหวานสามสีนี่อันนี้
ค่ะ อันนี้เป็นหอมใหญ่นะคะ
แล้วก็หอมใหญ่ตามลงไปครับใส่น้ำมันหอยไปแล้วครับซีอิ๊วขาวลงไปใช่ไหมครับ
ค่ะ กับ ค่ะใช่ค่ะ
ลงไปคิดสูตรอาหารใหม่
น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ
อ้าวกอดขาโต๊ะไปแล้ว <laughs> ปูผัดผงกะหรี่แบบนี้ชอบทานใช่ไหมแล้วหนูทานพริกอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยพริกหวานทานไหมทานไหม ไม่ทานเหรออ๋อทานหอมใหญ่ไหมหอมใหญ่อันนี้ทานไหม มะเขือเทศทานไหม อันนี้ทานไหม นี่ครับเพราะว่าทานมะเขือเทศจะเห็นได้ว่าน้องผิวดีมากเลย
อันนี้เป็นน้ำมันพริกเผากับนมสดกับไข่ไก่นะคะ
มะเขือเทศบำรุงผิว ครับผมเราต้องกลับมาทางนี้ต่อครับ <laughs> ครับอันนี้เป็นเคล็ดลับในการทำปูผัดผงกะหรี่ของที่นี่นะครับเขาจะเอานมข้นจืดนะครับผสมกับน้ำมันพริกเผาแล้วก็ไข่แล้วก็ตีให้เข้ากันไว้แบบนี้เลยครับอันนี้ถูกต้องไหมครับเชฟ นี่ครับ ใบขึ้นช่ายกับต้นหอมใช่ไหมครับ
ใส่ขึ้นช่ายกับต้นหอมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เชฟใหญ่ครับตอนนี้เรากำลังจะทำเมนูอะไรกันครับนะ
แต่พี่ปูไข่ค่ะ
โหน้ำพริกปูไข่เยี่ยมด้วย
อ่า
ยังไม่ได้ทำก็เยี่ยมแล้วครับ <laughs> งานให้เจ๊อา
ค่ะ ค่ะเป็นน้ำพริกปูไข่สูตรโบราณนะคะเตรียมสดกะทิ
ครับผม สูตรโบราณจะต่างกับสูตรสมัยใหม่ยังไงครับ
ก็มันมีสูตรหนึ่งเอาพริกเอาหอมไปคั่วนะคะ แต่อันนี้เราจะตำค่ะเราจะตำแบบสดเลยเอาสดเลย
จะใช้หอมไปคั่ว สด สดสดเน้นวัตถุดิบแบบสดๆทุกอย่างครับกระเทียมสดๆครับอันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนด้วยนะครับแต่ว่าเลือกเป็นสีแดง
พริก ค่ะ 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 ค่ะพริกขี้หนูสวน
อันนี้ผักอะไรครับเชฟ
ผักกูด
ผักกูดโอเคผักกูดนะครับปกติก็เราจะเจอเมนูเป็นยำผักกูดแต่วันนี้เราเอามาเป็นลวกจิ้มน้ำพริกนะ
ค่ะ อันนี้เป็นไข่ปูนะคะที่เราต้มสุกแล้วค่ะ
โอเค ต้องแบบโขกแบบหยาบๆแล้ว
ค่ะหยาบๆค่ะไม่ให้เละมากค่ะก็เติมน้ำปลาลงไปสัก
เราจะไม่ให้เละแล้วนะ ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ มะนาวครับ ใช้คน
ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ
เน้นที่ความเค็มกับเปรี้ยวเป็นหลักนะครับใส่รสหวานนิดเดียว
ค่ะ
เมนูนี้อร่อยไหมคะ
เยี่ยม
เยี่ยม เสร็จแล้วครับเมนูของเจ๊อานะครับน่าทานมากๆ แล้วก็มาถึงเมนู Foodwork ในวันนี้นะครับเป็นเมนูที่มีชื่อว่าเส้นจันทะเลซอสมิ้นท์แซ่บฟิวชั่นแบบชัดเจนซึ่งเส้นจันเนี่ยก็เป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดจันทบุรีอยู่แล้วครับเขามีมาตั้งประมาณ50กว่าปีแล้วครับจุดเด่นก็คือความเหนียวนุ่มครับจะเหนียวกว่าเส้นปกติ อันดับแรกเรามาทำซอสกันก่อนดีกว่าครับซอสของผมนะครับใช้ของทะเลสดๆนี่แหละมาทำรับรองถึงความอร่อยแน่นอนครับแล้วเราก็เด็ดใบสะแหน่ใส่ลงไปเลย พริกขี้หนูสีเขียวนะครับเพราะวันนี้ผมจะทำให้ซอสเป็นสีเขียวปกติเราจะรู้จักเมนูเส้นจันทร์ผัดกับปูใช่ไหมครับในแบบของคนจันทบุรีจะออกมาเป็นสีแดงวันนี้ผมทำให้เป็นสีเขียวใช้พริกขี้หนูประมาณ5เม็ดครับไม่เผ็ดจัดเพราะว่าเมนูนี้สามารถเติมรสชาติได้ตามใจชอบครับผมผักชีครับปริมาณเท่าๆกับใบสะระแหน่ครับผม จะให้ความหอมแล้วก็ให้สีสวยใส่รากลงไปให้หมดเลยครับรากผักชีนี่ ดีมากเวลาเราทำพวกอาหารทะเลหรืออาหารที่มีกลิ่นคาวนะครับจะช่วยแก้กลิ่นคาวได้ดีมากเลยครับกระเทียมประมาณสัก10กลีบครับ แล้วทีเด็ดวันนี้ที่เราได้มานี่ครับไข่ปูกับมันปูแล้วก็เนื้อปูครับคงไม่ต้องบอกนะครับว่าซอสเนี่ยจะมันและอร่อยขนาดไหน เรามาเริ่มปรุงรสชาติกันครับใช้น้ำตาลทรายครับประมาณครึ่งถ้วยตวงจะออกหวานนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นซอสน้ำส้มสายชูครับประมาณเศษ1/4ถ้วยตวงครับผมใส่เกลือนิดเดียวอย่าใส่เกลือเยอะครับ โอ้โหดูสีสันซะก่อน ซอสเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หอมมากตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำของทะเลกันผมจะมาแกะปูก่อนเพราะปูเนี่ยเรานึ่งมาแล้วเพราะปูเนี่ยจำเป็นต้องนึ่งสดๆครับถึงจะอร่อยวิธีแกะปูก็ง่ายๆครับแกะจากตรงนี้เขาเรียกตะปิ้งครับผม ที่อยู่ในกระดองตรงนี้เขาเรียกว่ามันปูที่ผมเอาไปทำซอสเมื่อกี้ครับผมหั่นแบบชิ้นๆแบบนี้เลยครับ โอเคน้ำผมเดือดแล้ววิธีลวกของทะเลง่ายๆครับใส่ตะไคร้ลงไปครับเพื่อดับกลิ่นคาวครับเดี๋ยวผมจะเอาปลากุ้งไปลวกโดยที่ลำดับการลวกนะครับใส่ของที่สุกยากลงไปก่อนและตามด้วยของที่สุกง่ายครับผมจะใส่ของที่สุกยากลงไปก่อนนั่นคือเนื้อปลาครับผม แล้วก็ตามด้วยกุ้งครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเราจะทำก๋วยเตี๋ยวผัดทำไมเราถึงไม่เอาพวกของทะเลทั้งหมดไปผัดวิธีการเอามาลวกก่อนนี้จะเป็นการลดกลิ่นคาวได้ครับผม หอยนางรมไม่ลวกครับเพราะว่าหอยนางรมสุกง่ายอยู่แล้วเดี๋ยวเอาไปผัดได้เลยถ้าลวกแล้วจะหดเหลือตัวแค่นี้เอง ของทะเลที่เราลวกก็ได้ที่แล้วครับผมเอาขึ้นเลย ตอนนี้เราจะมาเริ่มผัดแล้วระหว่างที่รอกระทะร้อนผมก็จะเตรียมเครื่องที่จะใช้ผัดก่อนนะครับเอาพริกชี้ฟ้ามาหั่นเป็นเส้นเพื่อให้ได้สีสวยๆหน่อยครับอันนี้ก็จะให้สีแดงกับอาหารของเราครับเพราะว่าวันนี้ซอสของเรามีสีเขียวจัดแล้วถั่วฝักยาวผมเอาไปลวกน้ำร้อนแล้วก็แช่น้ำเย็นครับเพื่อให้เขียวเวลาถั่วฝักยาวถ้าเราเอามาผัดเลยสีมันจะกระดำกระด่างครับผมตอนนี้กระทะของผมก็ร้อนได้ที่แล้วใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยครับตามด้วยเส้นจันทร์ของดีของคนจังหวัดจันทบุรี เส้นจันทร์เนี่ยเวลาที่เราผัดให้สุกเราต้องใส่น้ำลงไปครับใส่น้ำที่เอามาลวก จะได้มีรสชาติมีความหวานของของทะเลอยู่ด้วยครับ ผัดไปเรื่อยๆครับจนเส้นนุ่ม ตามด้วยซอสของเราเลยครับใส่ซอสไปก่อนที่จะใส่เครื่องอย่างอื่นเลยเพราะว่าผมอยากให้มีแต่เส้นเท่านั้นที่มีสีเขียวอยากให้เครื่องอย่างอื่นยังคงสีสวยๆของเขาอยู่ครับ ซอสตัวนี้จะออกรสเปรี้ยวหวานนะครับผมเผ็ดเล็กน้อยจะเป็นความซ่าของใบสะระแหน่มากกว่าครับ ครับหลังจากนั้นใส่ผักลงไปครับแล้วก็ตามด้วยของทะเลครับคราวนี้ผมจะใส่หอยนางรมลงไปก่อนแล้วเพราะว่าเมื่อกี้หอยนางรมเรายังไม่ได้ผ่านความร้อนเลยแล้วก็ของทะเลทั้งหมดลงไปเลย คราวนี้เราจะไม่ผัดเยอะแล้วเพราะเดี๋ยวพวกเนื้อปลาของเราจะเละหมดผมจะ ทิ้งไว้ให้ผักสุกครับ เติมน้ำปลาหน่อยครับคุณผู้ชมรสชาติต่างๆพวกนี้เราก็ปรุงได้ตามใจชอบนะครับถ้าใครชอบเปรี้ยวก็เติมไปอีกแต่ว่าวันนี้ผมยังไม่ทำเปรี้ยวจัดเพราะว่าจริงๆแล้วผมมีทีเด็ดที่จะเพิ่มความเปรี้ยวครับยังไม่ลืมนี่ใช่ไหมครับ ลูกลำแพนครับผมที่ให้รสชาติเปรี้ยวฝาดเดี๋ยวเราจะเอามาทานเคียงกับเมนูของเราในวันนี้ครับ ระหว่างที่รอให้ซอสแล้วเครื่องทั้งหมดเนี่ยสุกดีแล้วก็รสชาติเนี่ยซึมเข้าไปในเส้นเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องเคียงวันนี้กันดีกว่าครับมีกะหล่ำปีครับ1หัวก็คือแทนถั่วงอกนั่นแหละเราจะทำกะหล่ำปีฝอยๆครับ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวก็เสร็จแล้วครับแต่ว่ามันยังขาดเครื่องเคียงที่ผมบอกไว้ตอนแรกว่าผมจะใช้แทนมะนาวครับนั่นก็คือลูกลำแพนที่ให้รสชาติเปรี้ยวแล้วก็ฝาดนิดๆครับเดี๋ยวเราจะซอยเป็นเส้นบางๆกันเพราะว่าเขาเปรี้ยวจัดครับไม่งั้นจะทานไม่ได้ เสร็จแล้วครับเมนูเส้นจันทะเลซอสมิ้นท์แซ่บครับผม
น่าทานมากเลยค่ะ
สีสันก็สวยงาม
ชิมเมนูของที่นี่ก่อนดีกว่าของผมทีหลังปูผัดผงกะหรี่ก่อนเลยนะพี่เล็ก
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
รสชาติเป็นไงคะ
ไข่ปูเนี่ยมีความมันและที่สำคัญคือแน่นมาก
ค่ะ
กัดเข้าไปเนี่ยแน่นเลยอะแล้วสูตรผัดผงกะหรี่ของเจ๊อาเนี่ยทำไมมาถึงหอมผงกะหรี่เป็นพิเศษเพราะว่าเอาผงกะหรี่ไปคั่วก่อนใช่ไหม
ต้องไปคั่วกับน้ำมันก่อนค่ะ
คือพอเข้าไปปุ๊บผงกะหรี่ขึ้นจมูกเลยครับหอมมากทีเด็ดของจานนี้นะครับอยู่ที่ความสดของปูแล้วก็เคล็ดลับการผัดผงกะหรี่คั่วกับกระเทียมตอนแรกนะ
ค่ะ ค่ะ
มันหอมมากเลย
ลองน้ำพริกไข่ปูนะคะ
ใช่ครับ โอ้โหมันได้กลิ่นของมะนาวแล้วก็เหมือนกระเทียมพริกออกมาเลยนะ
ค่ะพริกกระเทียมนะคะใช่
ที่มันกลมกล่อมที่สุดคือไข่ปูมันมัน
ค่ะ
ตอนแรกเราเข้าปากปุ๊บเรารู้สึกว่ามันเปรี้ยวแหลมเลยนะครับแต่พอมันเจอความมันเข้ามามันทำให้กลมกล่อม
ค่ะ อันนี้เขาเรียกเมนูอะไรคะ
เส้นจันทะเลซอสมิ้นท์แซ่บ
มีกลิ่นใบสะระแหน่ออกเนาะ
ใช่ครับ
มีครบทุกรสเลยนะคะในนี้
มันจะให้ความรู้สึกรสชาติเนี่ยจะคล้ายๆกับเส้นจันทร์ผัดปูของชาวจันทบุรีมันจะแตกต่างใช่ครับมันให้กลิ่นหอมและ
ต่างกันที่กลิ่น กับสีนะคะ
จุดเด่นของพี่ต้องนี่เลยค่ะนะคะน้ำซอสนะคะกลมกล่อมมากเลยธรรมดาเรากินเส้นจันทร์เนี่ยจะเป็นพริกแดงใช่ไหมคะแล้วหวานๆแต่อันนี้เป็นเหมือน
ซอสนะ
น้ำจิ้มลุยสวน อร่อยค่ะพี่ว่าพี่ไม่เคยทานที่ไหนคือเพิ่งเจอครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ
อ๋อ ใช่ครับ
แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นการประยุกต์ในสิ่งที่เรามีหลายๆอย่างแล้วก็มาทำเป็นอาหารที่น่าทาน
ครับผม แล้วเมื่อกี้ทานกับลำแพนแล้วเป็นยังไงครับ
ให้รสเปรี้ยวค่ะเหมือนเราไม่ต้องเติมส้มเลยอะค่ะ
ใช่ครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมเอาสูตรนี้ไปทำทานที่บ้านอาจจะหาลำแพนไม่ได้นะครับ ก็ให้ใช้มะม่วงเปรี้ยวก็ได้
โอเคเลย
หรือถ้าเอาง่ายกว่านั้นก็บีบมะนาวลงไปเลยแค่นี้เองครับก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ผัดแซ่บแบบนี้ คือตอนนี้ผมต้องขอลาคุณผู้ชมแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นจะต้องลาเจ๊อาก่อนนะครับเจ๊อาขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ลาพี่เล็กครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมวันนี้รีบลาความสุขในชีวิตนะครับ มันไม่ได้หายากเลยครับ แค่ได้กินก้ามปูใหญ่ๆ2อันหวานๆฉ่ำๆแบบนี้ เหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยครับ สำหรับการทำอาหารนะครับไม่ว่าเราจะมีเทคนิคที่ดีขนาดไหนหรือว่าจะมีสูตรอาหารที่คิดว่าอร่อยแค่ไหนนะครับแต่ผมว่าที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือวัตถุดิบดีๆนี่แหละครับผมอย่างเช่นวันนี้นะครับที่เราได้มาเจอวัตถุดิบสดๆใหม่ๆจากทะเลที่อยู่ตามธรรมชาติครับวัตถุดิบพวกนี้แหละครับเอามาสรรสร้างเป็นอาหารเป็นเมนูที่สุดยอดได้จริงๆครับผมแล้ววันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ